มหาเศรษฐีวัย สามสิบ ปีลูซีกัวผู้เคยลาออกจากมหาวิทยาลัยชื่อเสียงว่าเป็นผู้ก่อตั้งแพลตฟอร์มสำหรับครีเอเตอร์ชื่อ Plexis และอดีตผู้ร่วมก่อตั้ง Scale เอ ไอ ที่กลายเป็นมหาเศรษฐีที่สร้างตัวเองได้เร็วที่สุดในโลกตามการจัดอันดับของ Forbes ประจำเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบห้า ด้วยมูลค่าทรัพยากรสิน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ หลังเมทาเข้าซื้อกิจการบริษัท Scale เอ ไอ ซึ่งมีมูลค่าสูงถึง สองหมื่นเก้าพัน ล้านดอลลาร์ ลูซีกัวมีความเชื่อว่าการศึกษาระดับอุดมศึกษายังมีค่ามหาศาล ไม่ใช่เพราะใบปริญญาแต่เพราะคนที่ได้รู้จักและสามารถสร้างเครือข่ายทางสายอาชีพได้สุดปัง ในวัยเพียง สามสิบ ปีลูซีกัวคือผู้ก่อตั้งแพลตฟอร์มสำหรับครีเอเตอร์ชื่อ Plexis และอดีตผู้ร่วมก่อตั้ง Scale เอ ไอ ที่กลายเป็นมหาเศรษฐีที่สร้างตัวเองได้เร็วที่สุดในโลกตามการจัดอันดับของ Forbes ประจำเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบห้า ด้วยมูลค่าทรัพยากรสิน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ หลังเมทาเข้าซื้อกิจการบริษัท Scale เอ ไอ ซึ่งมีมูลค่าสูงถึง สองหมื่นเก้าพัน ล้านดอลลาร์ ก่อนหน้านี้กัวเคยเรียนวิทยาการคอมพิวเตอร์และวิชาปฏิสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับคอมพิวเตอร์ที่มหาวิทยาลัยคาร์เนกีเมลอนสหรัฐ แต่ตัดสินใจลาออกหลังเรียนได้ สอง ปีทั้งที่เหลืออีกเพียง แปด วิชาก็จะจบเรื่องนี้ทำให้พ่อแม่ชาวจีนของเธอตกใจไม่น้อยเธอเล่าว่า พ่อแม่ย้ายจากจีนมาอเมริกาเพราะอยากให้ลูกมีอนาคตที่ดีกว่า และเพราะการศึกษาให้ชีวิต พวกเขาทุกอย่างที่มีการที่ลูกจะเลิกเรียนตอนใกล้จะจบมันเหมือนตบหน้าเขาเลย การตัดสินใจลาออกครั้งนั้นเกิดขึ้น เพราะเธอได้รับทุน Thiel Fellowship จากมหาเศรษฐีผู้ร่วมก่อตั้ง PayPal ปีเตอร์ทีละ พีเตอร์ทีล ซึ่งมอบเงิน สองแสน ดอลลาร์ให้คนรุ่นใหม่ สร้างบริษัทนวัตกรรม ตอนนั้นพ่อแม่มองว่าฉันไม่รักเขา แต่จริงๆมันคือการเดิมพันกับตัวเองฉันเลือกเส้นทางที่คิดว่าจะพาไปสู่อนาคตที่ดีกว่า กัวเล่าย้อนเรื่องราวในอดีต เรียนสักปี สองปีก็คุ้มแล้ว มหาวิทยาลัยคือแหล่งสร้างเครือข่ายคนเก่ง แม้เป็นหนึ่งในมหาเศรษฐีที่ลาออกจากการเรียนมหาวิทยาลัยกลางคัน แต่กัวยังยืนยันว่าการเรียนมหาวิทยาลัยมีคุณค่ามากในด้านหนึ่ง เธอบอกว่าฉันแนะนำให้เรียนอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ปีเพราะคุณจะได้เจอเพื่อนที่ดีที่สุดในชีวิต และคนที่ฉลาดที่สุดหลายคนก็อยู่ที่นั่นทุกคนไปเรียนมหาวิทยาลัยเพราะอยากรู้จักผู้คนใหม่ๆทั้งนั้น เธอมองว่ามหาวิทยาลัยคือพื้นที่หายากที่รวมคนหัวไวและอยากสร้างสัมพันธ์ใหม่ไว้ในที่เดียว พอไปทำงานที่บริษัทไม่ใช่ทุกคนจะอยากมีเพื่อนใหม่ แต่ในมหาวิทยาลัยทุกคนเปิดใจอยากรู้จักกันจริงๆ เธอกล่าวเสริมและเพื่อนมหาวิทยาลัยวันนี้อาจเป็นพนักงานคนเก่งของคุณในอนาคตกัวเชื่อว่าทรัพยากรที่สำคัญที่สุดขององค์กรคือ คน และแหล่งสรรหาคนที่ดีที่สุดก็คือเพื่อนร่วมชั้น พยายามรู้จักเพื่อนที่ฉลาดที่สุด และเป็นเพื่อนกับพวกเขาไว้เพราะที่นั่นแหละ คือที่ที่คุณจะเจอทีมงานในอนาคตของคุณไม่มีที่ไหนอีกแล้ว ที่รวมคนเก่งหนาแน่นเท่ามหาวิทยาลัย เธออธิบายและบอกอีกว่าการมีเพื่อนเก่งๆ ตั้งแต่สมัยเรียนจะกลายเป็นกลุ่มคนที่มีศักยภาพหรือทักษะสูง ที่เราสามารถดึงมาร่วมงานได้ในอนาคตและได้ตลอดชีวิต ชุมชนที่หล่อหลอมความกล้าและความบ้าแบบซิลิคอนวัลเลย์ ในโครงการ Thiel Fellowship ซึ่งเธอใช้เวลาเรียนอยู่ สอง ปีกัวได้อยู่ท่ามกลางคนรุ่นใหม่ ที่ทุกคนมีเป้าหมายสร้างบริษัทระดับยูนิคอร์น คุณกลายเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนที่ทำให้การสร้างบริษัทพันล้านกลายเป็นเรื่องปกติ เพราะการจะสร้างบริษัทได้คุณต้องบ้าบิ่นพอ ต้องเชื่อในตัวเองจนคนอื่นคิดว่าคุณหลงตัวเองแต่เมื่ออยู่ในหมู่คนที่คิดแบบเดียวกัน มันง่ายกว่าที่จะเชื่อว่าทำได้และนั่นแหละคือเสน่ห์ของซานฟรานซิสโกและ Thiel Fellowship อดีตเพื่อนร่วมทุนหลายคนในโครงการนี้ก็กลายเป็นผู้ก่อตั้งยูนิคอร์นเช่นกันตั้งแต่วิตาลิกบูเทริน ไวทลิกบัทริน ผู้สร้าง Ethereum ดีแลนฟิล ดิเลนฟิล จาก Figma และไรเทศอากาวาน ริเทชกวอล จาก OYO Rooms หลังลาออกจาก Scale เอ ไอ ในปี สองพันสิบแปด เพราะความเห็นไม่ตรงกับผู้ร่วมก่อตั้งอเล็กซานเดอร์หวัง อเล็กซานเดอร์วง เรื่องทิศทางผลิตภัณฑ์และยอดขายกัวยังถือหุ้นไว้ราว ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งพุ่งขึ้นอย่างมหาศาลหลังเมทาซื้อหุ้น สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของบริษัทจนดันมูลค่าหุ้นส่วนของเธอทะลุ หนึ่งจุดสองห้า พันล้านดอลลาร์ ฉันกับอเล็กต่างโฟกับคนละเรื่องเขาเน้นยอดขายส่วนฉันอยากให้เราดูแลพนักงานและปรับปรุงผลิตภัณฑ์ก่อนแต่นั่นไม่ใช่จุดที่บริษัททุ่มทรัพยากรลงไป เธอกล่าวจากนั้นกัวก่อตั้งกองทุน Backend Capital ในปี สองพันสิบเก้า เพื่อสนับสนุนสตาร์ทอัพเทคโนโลยีระยะเริ่มต้น และเปิดตัว Praxis ในปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งระดมทุนได้กว่า หกสิบห้า ล้านดอลลาร์ ชีวิตมหาเศรษฐีที่ยังคงทำงานวันละ สิบแปด ชั่วโมง แม้จะรวยระดับพันล้านแต่กัวยังใช้ชีวิตเหมือนสตาร์ทอัพมืออาชีพเธอตื่น ห้านาฬิกาสามสิบนาทีทุกวันเพื่อไปออกกำลังกายที่เบรีเอสบูคัมสองพลาสติกและมักกินข้าวกลางวันระหว่างประชุมนอกจากนี้กัวให้เวลาตัวเองพักแค่ครึ่งวันในวันเสาร์และกลับมาทำงานต่อในช่วงเย็น ฉันไม่คิดว่าคอ